พี่คุยกับหนูก่อน
ฮะครับ
หนูเหงามากเลยพี่พี่พี่พอจะมีเวลาว่างสักสองสามนาทีไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อกำลังจะถามเลยว่าช่วงนี้พี่สบายหรือยังอ่ะพี่พี่อย่าเพิ่งก่อนไปหยิบน้ำไปด้วยก่อนพี่
ไม่มีครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ตกใจอะดิ สวัสดีค่ะ พี่คุยกับหนูก่อนพี่หนูอยู่นี่
ครับขอโทษนะครับ
พี่ส่งอาหารกับหนูเนี่ยแหละพี่พี่ไปไหนแล้วอะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะเดินทางมาเหนื่อยไหมคะ
ส่ง นิดหน่อยครับ
<laughs> ฝนใกล้ตกแล้วดูแลตัวเองด้วยนะคะพี่
ครับขอบคุณครับเช่นกันครับ
บ๊ายบายขอให้เป็นวันที่ดีค่ะบ๊ายบาย พี่พี่เคยเห็นหนูที่ไหนมาก่อนเปล่า
ไม่เคยครับผมเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ
พี่รู้ไหมหนูอ่ะเป็นผู้กล้าที่มาจากต่างโลกเลยนะพี่
อ่าอ่าผมผมวาง
พี่เพิ่งไป
ผมวางตัวนี้ได้เลยใช่ไหม
<laughs> พี่อยู่คุยกับหนูก่อนหนูเหงา
ผมวางตัวนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
เอาวางวางได้เลยค่ะพี่
อันนี้กล้องถ่ายอะไรอะอ๋ออันนี้ใช่ไหม
พี่จะไปแล้วเหรอ พี่จะไม่อยู่คุยกับหนูก่อนเหรอ
เอาผม ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เออเออ สวัสดีค่ะ
ครับไปส่งของครับ
โอ เคค่ะวางไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
แต่เดี๋ยวก่อนไปพี่พี่คุยกับหนูก่อน
ฮะครับ
หนูเหงามากเลยพี่พี่พี่พอจะมีเวลาว่างสักสองสามนาทีไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อกำลังจะถามเลยว่าช่วงนี้พี่สบายหรือยังอ่ะพี่พี่อย่าเพิ่งก่อนไปหยิบน้ำไปด้วยก่อนพี่
ไม่มีครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้วครับ